ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ฉูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง แมนชั่น แปดสิบแปด เพียงสมัครรับเลยโบนัสฟรี ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ โอนเร็วตอบไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จูสละครับทางการแอฟตันยันซิลแม็กนิวปีกเบิร์นลี่ ท็อฟฟี่เสียเงินแอฟตันทีมแห่งศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษแถลงดึงตัวดไวท์แม็กนิวปีกของเบอร์ลี่มาร่วมต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเปิดเผยหลังจากสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเขาเป็นนักเตะใหม่รายที่ สาม ในช่วงซัมเมอร์นี้ของสังเวียนแข้งกูดิสันพาร์คต่อจากเจมส์ทาคอฟสกี้ซึ่งย้ายมาจากเดอะคาเรตเช่นกันนะครับและรูเบนวิเนกรากองหลังโปรตุเกสที่ยืมมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนผมชื่นชอบดไวท์มาระยะหนึ่งแล้วเขามีความสามารถและเป็นนักเตะประเภทที่เราต้องการดึงมาช่วยทีมให้เกิดพัฒนาการแฟรงค์แลมพาร์ดกล่าวหลังจากได้สมาชิกใหม่มาร่วมทีมโดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัวนะครับแต่เชื่อกันว่าทีมจากเมอร์ซีไซด์ควักกระเป๋าจ่ายเงินเป็นจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว แปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทล่ะครับ จูสละครับทางการมาร์เซยคว้าตาวาเลสจากอาร์เซนอลแบบยืมตัว โอลิมปิกมาร์เซยทีมดังจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันการคว้าตัวนูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสมาจากอาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาใช้งานแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับโดยตาวาเลสในวัย ยี่สิบสอง ปีสัญญาแบบยืมตัวกับ โอ เอ็ม จนถึงช่วงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม โดยไม่มีเงื่อนไขสามารถซื้อขาดได้นะครับส่งผลให้จะได้กลับไปอยู่กับไอ้ปืนใหญ่ในปีหน้าและย้ายมาจากเบนฟิก้ามาค้าแข้งในรังเอมิเรตสเตเดียมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว แปด ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทละครับโดยฟูลแบ็กโปรตุเกสไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทัพปืนใหญ่ได้แถมอาร์เซนอลเพิ่งไปซื้อโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้โดนสโมสรปล่อยตัวออกจากทีมชั่วคราวเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับและได้มีโอกาสลงเล่นที่สม่ำเสมอทั้งนี้ตาวาเลสลงเล่นให้กับอาร์เซนอลเป็นสิ้น ยี่สิบเจ็ด เกมในทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูนะครับรวมทั้งติดทีมชาติโปรตุเกสรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีไปทั้งสิ้น แปด นัดและก็ทำได้ หนึ่ง ประตูละครับ จูสละครับทางการนีสประกาศคว้าตัวแรมซี่ร่วมทัพ แอรอนแรมซี่อดีตดาวเตะของอาร์เซนอลเปิดตัวซบนีสแบบฟรีๆอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับหลังจากเจ้าตัวแยกทางกับยูเวนตุสเมื่อสัปดาห์ก่อนนีสทีมดังแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันการเซ็นสัญญาคว้าตัวแอรอนแรมซี่กองกลางดาวดังทีมชาติเวลส์มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการนะครับโดยอดีตสตาร์อาร์เซนอลในวัย สามสิบเอ็ด ปี ย้ายมาร่วมก๊วนนิสแบบไร้ค่าตัว หลังจากยกเลิกสัญญากับยูเวนตุสในช่วงสัปดาห์ที่แล้วกระนั้นนิสไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงและก็สัญญาแต่อย่างใดนะครับ อย่างไรก็ตามยูโรสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำและก็อีกหลายสื่อต่างรายงานตรงกันว่าแรมซี่จะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์ริเวียร่าเป็นเวลา สาม ฤดูกาลหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้าล่ะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ